ค่ะ เพื่อนๆคะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมเก๋งจีนนะคะ เห็นไหมคะ ต้นเป็นแบบนี้นะคะ เก๋งจีนเพาะง่ายค่ะเพื่อนๆ เพาะง่ายนะคะ แล้วดอกมันสวยมากนะคะ ขอบอก ดอกมันเป็นสีแบบออกเหลืองๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ดอกตูมนะคะเนี่ย ดอกตูม ยังออกไม่หมดเลยนะคะ เนี่ย ถ้าเราดูแลมันดีนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราดูแลมันดีมันก็จะออกดอกให้ชมตลอดเลย ดอกมันสวยมากดิฉันก็มีหลายต้นนะ เพาะไปได้หลายต้นแล้วเหมือนกันนะคะ วิธีการดูแลก็ไม่ยากเลยค่ะ นี่ค่ะ ดินนะคะ ไม่ไม่ค่อยชอบน้ำนะคะ ต้นนี้ไม่ค่อยชอบน้ำนะคะ ดินก็ขอให้ดินร่วนซุยนะคะ แล้วก็โปร่งน้ำนะคะ ก็รดน้ำไม่ต้องรดเยอะนะคะเพื่อนๆ เอาพอเปียกนิดๆนะคะ อาจจะวันเว้นวันนะคะ เขาไม่ชอบน้ำเพราะมันเป็นเหมือนกับเป็นแคคตัสตระกูลหนึ่งเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แต่ดิฉันชอบมากเลยนะคะ เก๋งจีนนี่ก็คือที่สำคัญก็คือนะคะ วิธีการปลูกนั่นก็คือเด็ดตรงนี้นะคะ เด็ดตรงนี้นะคะเนี่ย แล้วก็ไปชำเลยนะคะชำกับดินร่วนซุยนะคะ แล้วก็น้ำ <clears throat> น้ำนี่ก็ไม่ต้องรดบ่อย ไม่ให้มันชุ่มมากนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ กระถาง ใส่กระถางอะไรก็ได้ค่ะอันเนี้ยใส่กระถางอะไรก็ได้เลยนะคะ ก็ดูแลดีๆนะคะ แล้วมันก็จะออกดอกให้เราชม ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ปุ๋ยใส่ปุ๋ยละลายช้านะคะ สักหกเดือนใส่ทีนึงก็ได้ค่ะเพื่อนๆ แล้วมันก็จะออกดอกให้ชมแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เก๋งจีนค่ะเพื่อนๆ